สวัสดีครับเพื่อนๆ ได้มาแล้วนะครับ สั่งของนะครับ สั่งของเพื่อเอามารีวิวนะคะ ขนมล่าเถียวนะครับ จากประเทศจีนนะครับ แล้วก็สั่ง สั่งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง เป็นยังไงกันบ้างนะครับ พอดีสั่งขนมล่าเถียวไปเพื่อเอามารีวิวนะครับ ว้าว ในที่สุดก็ได้มาแล้ว อะไรเนี่ยทำไมมันอ๋อนี่ไง ได้มาแล้วนะครับเพื่อนๆ สั่งไปทั้งหมด ทั้งหมดหกห่อนะครับ เราก็จะมาเอาเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะฮะว่าขนมล่าเถียวเนี่ยนะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัวนี้ สินค้าที่ได้มานะครับก็ตรงตามนะครับที่สั่งไปทุกอย่างนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวก็จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับว่าสั่งไปแล้วรสชาติจะเป็นยังไงนะอร่อยหรืออะไรยังไงนะครับ ก็ตรงตามนะครับตามที่ที่ที่กดสั่งไปนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ ใครที่อยากสั่งก็ กดคลิกที่ลิงก์ได้เลยนะครับหรือตะกร้าสีเหลืองๆนะครับในคลิปได้เลยครับก็จะมีให้สั่งเหมือนกันนะครับ ราคาก็ไม่แพงมากนะครับถือว่าก็โอเคใช้ได้นะฮะ ด้านหลัง วันเดือนปีที่หมดอายุนะครับก็โอเคครับหมด อ่า ก็หมดวันที่หกเดือนสี่เดือนเมษาปีหน้านะครับปีสองพันยี่สิบสามครับ